สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันจันทร์ที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ราคาทองสปอตสัปดาห์ที่ผ่านมาปรับตัวลดลง ทำจุดต่ำสุดในรอบกว่าสามสัปดาห์เลยนะคะลงไปแตะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบหก ดอลลาร์นะคะเป็นผลจากเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นก็เลยกดดันราคาทองคำนะครับ ประเด็นเรื่องสงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนดูเหมือนคลี่คลายลงนะคะแล้วก็มีการเจรจาการค้าที่คืบหน้ามากขึ้นนะคะก็เลยเป็นปัจจัยหลักเหมือนกันที่ทำให้ทองคำเนี่ยปรับตัวลงนะคะซึ่งทั้งสองประเทศ ก็บอกว่าน่าจะมีเป้าหมายที่จะบรรลุข้อตกลงการค้ากัน ภายในสิ้นเดือนเมษายนนี้นะคะ ส่วนประเด็น Brexit เนี่ยก็ยังถือว่าช่วยหนุนราคาทองคำได้นะคะสังเกตวันศุกร์เนี่ยราคาทองคำปรับตัวขึ้น ทดสอบแนวต้าน หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์นะคะเพราะว่าทางสภาอังกฤษก็ลงมติคว่ำร่างข้อตกลง Brexit นะคะของนายกอังกฤษที่เสนอเป็นครั้งที่สามนะคะ ส่วนกองทุน เอส พี อาร์ เข้าซื้อทองต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่สามนะคะแต่ว่าก็ซื้อลดน้อยลงสัปดาห์ที่ผ่านมาเข้ามาซื้อสามตันนะคะ ราคาทองสปอตปิดตลาดวันศุกร์นะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ขยับขึ้นมาเล็กน้อยหนึ่งดอลลาร์ นะคะเพราะว่าก็ขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์แต่ว่าก็มีแรงเทขายกลับออกมาเหมือนกันนะคะ ส่วนราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกของสมาคมแล้วก็ Hua Seng Heng วันเสาร์นะคะปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ห้าร้อย บาทเพิ่มขึ้นห้าสิบ บาทค่ะ สัปดาห์นี้นะคะประเด็นที่เราต้องตามกันต่อเรื่องการเจรจา Brexit นะคะก็ ต้องต้องเรียนว่า Brexit ก็ยังมี ความไม่แน่นอนอยู่นะคะว่าตกลง สิบสอง เมษายนเนี่ยนะคะก็ทางอังกฤษอาจจะต้องออกจาก อี ยู โดยไม่มีข้อตกลงซึ่งประเด็นตรงนี้อาจจะทำให้ทองคำปรับขึ้นแรงหรือว่าจะเป็นการกลับไปเจรจากับ อี ยู อีกครั้งหนึ่งนะคะว่าขอ ขอเลื่อน Brexit ออกไปก่อนได้หรือเปล่าเพราะว่าจริงๆการเลื่อนนะคะของ อี ยู เนี่ยเขาก็มีข้อตกลงแล้วนะคะว่ายังไงต้องผ่านให้ได้ถ้าผ่านไม่ได้ก็ สิบสอง เมษายนก็ต้องออกนะคะถ้าผ่านได้ก็เลื่อนไปให้ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะ ส่วน การเจรจาการค้าสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนนะคะก็คงมีการเจรจากันต่อเนื่องในสัปดาห์นี้นะคะก็ติดตามข่าวกันนะคะสัปดาห์นี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐอเมริกาเดือนมีนาคม นะคะที่อาจจะทำให้ ราคาทองคำผันผวนได้กรณีที่ออกมาดีกว่าหรือแย่กว่าที่คาดการไว้มากนะคะซึ่งตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชน เอ ดี พี เดือนมีนาคมตลาดมีการประเมินว่าตัวเลขจะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน ตำแหน่งนะคะแล้วก็ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรที่จะประกาศวันศุกร์ตลาดมีการประเมินว่าตัวเลขจะเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ตำแหน่งค่ะ ทองคำนะคะแนวรับสำคัญตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะคงต้องลุ้นว่าต้องรับให้อยู่นะคะถ้ารับอยู่ก็จะมีแรงซื้อกลับเข้ามาแต่รับไม่อยู่ก็จะเป็นแรงเทขายแล้วก็ทำให้ทองคำเนี่ยกลับมาเป็น ขาลงได้ในระยะสั้นนะคะมันจับตาดูตรงแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวต้านน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์ที่อาจจะยังไม่ผ่าน นะคะแต่ว่าประเด็น Brexit อาจจะช่วยได้นะคะว่ามีโอกาสเหมือนกันที่จะทะลุ หนึ่งพันสามร้อย ดอลลาร์ซึ่งแนวต้านถัดไป หนึ่งพันสามร้อย สิบ ดอลลาร์นะคะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์การลงทุนนะครับช่วงนี้ปรับฐานลงมาอย่างน่าสนใจในการเข้าซื้อ นะคะจุดเข้าซื้อ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ดอลลาร์นะคะแล้วก็จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะก็ปิดตลาดเพิ่มขึ้นในวันศุกร์ก็ปรับตัวขึ้นอาจจะตาม ภาวะตลาดหุ้นต่างประเทศนะคะเรื่องการเจรจาการค้าสหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนที่มีความคืบหน้ามากขึ้นนะคะ ส่วนต่างประเทศนะคะวันศุกร์เข้ามาซื้อ หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาทนะคะแล้วก็ในตลาด ที เอ็กซ์ นะเป็นการขายใน เซ็น ห้าสิบ Index Future นะคะขายสุทธิออกมา สี่พันห้าร้อยสิบแปด สัญญาค่ะ ก็สัญญา ซีรีส์ M นะคะก็สามารถปิดตลาดเพิ่มขึ้นต่อเนื่องในช่วงปลายสัปดาห์ได้นะสัปดาห์นี้ประเด็นที่ จับตามองประเด็นเรื่อง Brexit ตามกันต่อนะคะการเจรจาการค้าสหรัฐอเมริกาแล้วจีนตามกันต่อเหมือนกันประเด็นจะคล้ายๆกับ ตลาดทองคำนะคะ แต่ว่าจะมีเรื่องประเด็นการเมืองในประเทศเราเองนะคะการจัดตั้งรัฐบาลก็ยังถือว่าไม่มีความชัดเจนนักลงทุนก็อาจจะยังไม่ กล้ากลับมาลงทุนเท่าที่ควรนะคะแต่ว่า มองแล้วปัจจัยจากต่างประเทศมีเข้ามานะคะประเด็นเรื่องเฟดเนี่ยปีนี้อาจจะ ปรับมุมมองนะคะปีที่แล้วปรับขึ้นดอกเบี้ยถึงสี่ครั้งอาจจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยก็ได้นะคะตามเศรษฐกิจที่ไม่ดี นะคะวันเปิดตลาดเชื่อว่าวันนี้ตลาดหุ้นน่าจะปรับตัวขึ้นได้นะคะ แนะนำนะคะว่าก็จริงๆไม่แตกต่างจากเดิมเท่าไหร่เปิดฝั่งขายได้ตรงประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบ จุดจุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันเก้าสิบห้า จุดนะคะเก็งกำไรฝั่งซื้อนะคะแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดสิบ จุดจุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันหกสิบห้า จุดนะคะ Stock Future ที่แนะนำนะคะก็สองตัวแนะนำฝั่งขายทั้งคู่เลยปตท.สผ. Future นะคะ ก็แนะนำเปิดฝั่งขายที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทจุดขายตัดขาดทุนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทอีกตัวหนึ่งนะคะ เอส ซี ซี Future หรือว่าปูนใหญ่ Future แนะนำขายเหมือนกันนะคะสี่ร้อยแปดสิบหกบาทค่ะจุดขายตัดขาดทุนสี่ร้อยแปดสิบแปดบาท สำหรับวันนี้มีเท่านี้ค่ะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ